สวัสดีค่ะสำหรับคลิปที่สองนี่นะคะเฮากัมาฮอดมื้อนี้ฝนตกหากะเซา ก็เลยมาถ่ายบรรยากาศฝนตกให้เบิ่ง แน่ใดก็ฝากกดติดตาม ช่อง YouTube นางน้อยชาแนลหน่อยเด้อค่ะ มะม่วงค่ะมะม่วงดกดกปีนี้ ดกหลายขนาดเลยมะม่วง ดกคู่บ้องค่ะ เมื่อเช้านี้ออกมาจากที่ทำงาน หกโมงฝนตก มาฮอดสกลนครกับฝนตกอีก สิมา รีวิวมาฮอดเฮือนเจ้าของ ให้เบิ่งต้นไม้เบิ่งหยัง อันนี้กระบอกปลา บ่อปลาคุณตา มีปลาเค็งหลายปลาค่ะ ให้เบิ่ง บรรยากาศรอบๆ เมื่อวานได้ลงคลิปแรก ให้เบิ่ง เป็นการเล่นม่วนๆว่ายน้ำสนุกสนุกค่ะ สำหรับช่อง YouTube นางน้อยชาแนลนี่สิถ่ายหลายอย่างอยู่เด้อค่ะมีทั้งการทำมาหากิน วิถีชีวิตทั่วไปนะคะ มีการกินการหยังเข้ามาพร้อมถ้าตอนใดที่กลับไปที่ทำงานก็อาจจะมีคลิป ที่อยู่ในสถานที่ทำงาน หลากหลายค่ะ นี่เบิ่งมะม่วงดกใหญ่เขียวเสวยค่ะนี่ต้นนี่ปลูกตั้งแต่ปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบสาม มันก็ยังอยู่เลยค่ะซื้อกิ่งตอนมาปลูก ดกคุปี เดี๋ยวสิหาถุงหรือกระดาษมาห่อมันอยู่ ต้นมังฮุง ต้นมังนาว มังนาวก็มีสามต้น เว้าเป็นภาษาญ้อเด้อค่ะเด้อ อันนี้เขาเอิ้นญ้อค่ะ ญ้อเมืองสกลต้นมังนาวมังนาวก็มีแต่ใบมากๆมันก็มีนะค่ะ เบิ่งมากมังนาวนี่ ต้นมะนาวปลูกไว้ สี่ต้นค่ะ พอได้กิน บ่พอได้ซื้อ เบิ่งบรรยากาศ อันนี้ก็ดอกต้นดอก ดอกหยังบุนี่ จำบ่ได้แล้ว วิถีชีวิต เดี๋ยวเมื่อใดถ้าฝนตกแห้งๆอาจสิได้ลงไปเบิ่ง เอาปลาใส่หมอง เอาปลาซิว ปลาหยัง ปลาซิว ปลา พอนี่ อันนี้เบิ่งที่จับ อันนี้ค่ะ เขาเอิ้นโป๊ะที่จับกุ้ง แม่นอยู่บ่คะ บ้านไผเอิ้นที่แตกต่างไปอยู่บ่ อันนี้นะลอบบากใหญ่ รอฝนตก เดี๋ยวสิพาลงไป เบิ่ง นะคะ เมื่อวานนี้เพิ่นไปขุด สายบัวอยู่โป่งบัวหนนะ บ้าน เอิ้นโป่งบัว เอามาเสื่อมกิน กับบริทันเพิ่น อันนี้คือแค่ที่สอง ฝากเนี่ยใดก็ฝากกดติดตามช่อง YouTube นางน้อยชาแนลเนี่ยเด้อค่ะ สิมีอีหยังที่หลากหลายให้เบิ่งอยู่ กดติดตามกดไลค์ กดแชร์ให้ด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณค่ะ